ตัวนี้ใครเอาไปใช้แล้วมั่งแล้วเกิดปัญหาอะไรบ้าง ยางออกเยอะเกินไหมหรือว่าใช้แล้วยางไม่ออก มันมีสาเหตุอยู่นะมันมีสาเหตุอยู่ทั้งที่ว่าเอาไปใช้แล้วยางมันออกเกินแล้วก็เอาไปใช้แล้วยางไม่ออก เบรกเหมือนเลย ไอ้คนที่ว่าอยากให้ยางออก เพราะว่าเอาไปใช้ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่มันน้อย แต่เขาจะบอกหนุ่มทองแดงกลับมาว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แต่สิ่งที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้แบบยาเร่งที่ว่าเพราะว่า ถ้าไปแล้ว จากที่ได้1ถังกลายเป็นได้10ถังอะไรแบบนั้นเนี่ยซึ่งหนุ่มทองแดงบอกเลยว่าคำว่าปุ๋ย มันจะดีขึ้นมาได้มันไม่ได้ดีแบบ10ถังแบบนั้นแต่มันอาจจะเพิ่มมาสักถังหนึ่ง มันอาจจะเพิ่มสัก2ถัง อะไรที่เพิ่มจากเดิมสัก 20-30% แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นยางต้นนั้นๆสวนนั้นๆ สมมุติว่าเราใช้กับต้นยาง สวนยาง ที่ใส่ปุ๋ยบำรุงดี ใส่ปุ๋ยบำรุงดีต้นใหญ่ดี เราใช้เดือนละครั้งมันออกทั้งเดือนเลย แล้วมันออกแบบตกช่วย จากสมมติว่า10ไร่ออกอยู่100 โลน้ำยางสดนะ มันออกเกือบ200มันออก180 โล แล้วมันออกกันนั้นในทั้งเดือน ถึงทีนี้หลายคนก็บอกว่ายางตายแน่ หนุ่มทองแดงบอกว่าไอ้ต้นไหนที่มันออกเกินไป ให้กรีดขี้บางลง ถามว่ามันมีโอกาสตายนึ่งไหมมันก็มีโอกาสอยู่เพราะว่ายางเนี่ย ถ้าว่ามันออกจนเกินไปบางทีมันชกก็ได้คำว่าชกตรงนี้มันอาจจะว่าอุดตันท่อน้ำยางอุดตันอะไรก็ได้ถึงทีนี้วิธีการแก้ไขก็คือต้นไหนที่ออกดีเกินไป ให้กรีดบางลงไม่ว่าท่านจะใช้ปุ๋ยหรือไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยาเร่งหรือไม่ใช้ยาเร่งก็แล้วแต่ยางที่กรีดปกตินี่แหละเพื่อลดการตายนึ่ง เมื่อไรที่ยางมันออกเกินไปโอกาสตายนึ่งเป็นได้ทุกต้น มันแปลกนะ แปลกกับว่ายางต้นไหน ออกเยอะเกินมันตายนึ่ง ถึงถ้าพี่น้องคนตัดยางพี่น้องที่เป็นเจ้าของสวนเองตัดเองยางไม่ใช่ตายนึ่งเท่าไรหรอก หนุ่มทองแดงก็ไม่ได้บูลลี่พวกลูกจ้างไป แต่เวรกรรมของไอ้พวกลูกจ้างนี้เลยต้นไหนออกดีมันไปเอาทั้งมารับไปเอา อะไรอะเอาอะไรก็ได้ที่ใหญ่กว่าจอกยางกันมารับ แล้วก็กรีดไปหนักกว่าเดิมเลย นั่นเลยที่ทำให้ยางตาย เถ้าแก่ต้นไหนที่ออกกรีดได้บางลงลดหน้าลงนั่นคือเถ้าแก่ แรงกันจริงๆแต่ถ้าลูกน้องกรีดเพิ่ม ทำให้หญ้ายาวเพิ่มเห็นมันออกดีเอาตั้งมารับ นั่นเลยทำให้ตายนึ่งครับผม